เช้านี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง 8 นาที กับขบวนรถด่วนพิเศษนักวิ่งลมกรดภาคใต้ ก่อนไปดูนักวิ่งลมกรดฝากติดตามช่องกดให้หมดเลยครับ มีทั้งไลค์ทั้ง Follow ทั้งแชร์ทั้ง Subscribe กดให้หมดเลยนะครับ ขอบพระคุณกราบเท้างามๆเลยครับ มาแล้วครับกับนักวิ่ง3ขบวน เอ้ย3ตู้ วันนี้ได้2525เป็นคันที่1ครับ กำลังล้างทำความสะอาดอยู่เลยครับ ต่อด้วย2121ครับ เป็นคันที่2นะครับผมตามด้วย2532ปิดท้ายคันที่3ครับ อันนี้เป็นเลขดิจิตอล กำลังล้างทำความสะอาดอยู่ครับเราทำขบวนกลับในขบวนเลขที่40สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ นี่เป็นนำคันที่3นะฮะ2532ตอนนี้เริ่ม boarding ผู้โดยสารขึ้นรถแล้วฮะ น่าจะเต็มทุกที่นั่ง อย่าลืมนะครับรถขบวนนี้กลางวันไม่มีอาหารบริการนะต้องเตรียม อาหารมาให้ พร้อมนะครับ มาจัดมุมสูงฮะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
ออกตรงเวลาเป๊ะครับ เดี๋ยวเรามาดักถ่ายตรง ประแจตรงนี้เลยฮะ ที่สุราษฎร์ค่อนข้างแน่นเลย 80-90% ซึ่งอาจจะไปเต็มระหว่างทางแน่นอน ค่อยๆออกมา อย่ารำคาญเสียงนะถ้ารำคาญเสียงบอกได้นะฮะจะได้ไม่ต้องพูด สวยงามฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ปิดท้าย2532